ครับ วันนี้ก็จะมา แกะกล่องนะครับ SJCAM M สิบ WiFi นะครับ นี้สั่งจาก My Happy Phone นะครับ จริงๆกล้องตัวนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ ออกมาน่าจะได้สักปีหนึ่งแล้ว พอดีลองใช้ SJCAM สี่พัน WiFi ใช้ดูแล้วปรากฏว่าการใช้งานใช้งานได้ดีมากครับ ตัวนี้ บอกว่ามีการปรับปรุงจาก SJCAM สี่พัน WiFi ขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ว่า ความสามารถใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีการปรับปรุงน่าจะเป็นเรื่องการปรับปรุงเรื่องเฟิร์มแวร์ครับ ให้มัน ให้มันทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ ขนาดที่อ่าเป็นเป็นลักษณะของลูกเต๋าครับไม่เหมือนกัน ที่ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีแบตเตอรี่ตัว SJCAM Wi-Fi อยู่อยู่กี่ตัวอยู่สามก้อนนะครับ อันนี้มันน่าจะมาอีกก้อนหนึ่ง ก็กลายเป็นสี่ก้อนโหซีลมาให้อย่างดีนะครับ ครั้งแรกก็ไม่มั่นใจว่าซื้อในไทยราคาน่าอาจะได้ ของแท้หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูรีวิวหรือว่าดู ประวัติของร้านนี้ก็ดูแล้วน่าเชื่อถือได้ครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ ราคาตอนนี้นะครับ ราคาที่อยู่หน้าเว็บเนี่ย ถ้าเป็นของ เว็บไซต์ SJCAM เลยมันจะตกที่ สามพัน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสองเหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ราคาที่ผมเห็นในเว็บไซต์ก็มีเยอะครับ ราคา ประมาณ สามพันห้าร้อย มั่ง สามพันแปดร้อย มั่ง แต่ตัวเนี้ยเขาขายอยู่หน้าเว็บ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่งอีก แปดสิบแปด บาท แต่ว่าถ้าสมัครสมัครไลน์หรือว่าสั่งทางไลน์เขาจะลดให้ ห้าสิบ บาท สรุปตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองเก้าเก้าศูนย์ บวก แปดสิบแปด ลบไป ห้าสิบ ประมาณ สามพัน นิดๆครับ สามพันห้าสิบ บาท ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าถูก นะครับ ผมดูแล้วกล้องตัวนี้ก็ใช้งานได้ เออ โอเค นี่มีโลโก้นะครับ เดี๋ยว โลโก้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวบอกว่าเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวลองสแกนดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตึ๊บมันเกิดอะไรขึ้น ตึ๊บอ๋อ SJCAM เอช ดี Safe อ่าลองกดดูดิว่ามันไปไหน มันพาไปไหน Scratch and all ครับ ตัวนี้เขาบอกว่าให้ขูดนะครับ ขูดแล้วก็เอาตัวเลขไปเช็ค อ่า ขูดครับ ขูด ขูดมันขูดหวยนะครับเอาไม่ใช่ พรุ่งนี้หวยออกครับ <laughs> อ่า ดูครับ อาจจะ ดูผมดูไม่ชัด อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองป้อนตัวเลขนี้เข้าไป ตัวนี้มัน กดแล้ว อืมเหมือนเดิมครับ ออกแบบ interface ได้ <laughs> ขออนุญาตโรยถ้วย <laughs> ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน นะ ดูว่ามีอะไรบ้าง SJCAM M สิบ M สิบ M สิบ WiFi ฟึบโอ้โห สวยสวยสวย มีสามกล่องครับ สามกล่อง สาย ยู เอส บี สาม เอ็ม สติ๊กเกอร์ SJCAM ติดหมวกกันน็อก โฆษณาให้เขาผ้าเช็ดเลน สายรัดนะครับ สายรัด นี่น่าจะเป็นคู่มือ ฝาหลังแบบไม่กันน้ำนะ มันจะมีรู มันจะมีรูอยู่ข้างๆ สังเกตว่าเห็นมีรูอยู่ข้างๆ ทำไมเขาต้องทำแบบมีรูครับ เพราะว่าต้องการให้สามารถบันทึกเสียง อ๋อ อันนี้ตัวกล้องครับ เหมือนอุปกรณ์เสริมมันให้น้อยๆ โอ้โห งามครับ งามครับ สีดำครับ กล้องน้ำหนักก็โอเคครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก แล้วก็ขาจับอย่างที่บอก ไซส์เดียวกันกับ GoPro เดะ อ่า เปิดกล้องปกติจะเปิดข้างบน อันนี้เปิดข้างๆครับ เลื่อนลูกศรขึ้น จึ๊ก จับ ดึง ดึงตัวนี้แล้วงัดตัวนี้ อ่า โอเค ออกมาแล้ว ของใหม่ครับ ยังฟิตอยู่ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเคสกันน้ำ กันน้ำจะเห็นว่าไม่มีรู เวลาเราแกะเราก็แค่ ดึงออกมานะ มันจะมีวิธีดึงออกมา ส่วนแบบงัดแค่นี้ครับ งัดปึ๊ก เดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเลย แล้วก็เอาตัวนั้นใส่ อันนี้ยังไม่ดึงนะครับ เดี๋ยวดูเคสกันก่อน เคสก็ โอ้โห สวยงามครับ เป็นเคสกันน้ำครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไล่น้ำโดยเฉพาะ ถ้าน้ำโดนปุ๊บเนี่ย เวลามัน เวลาเราเอียงหรืออะไรปุ๊บน้ำจะไม่เกาะหน้าจอ เขาเขาทำมาได้ดีมาก เดี๋ยวมาดูว่ามีปุ่มอะไรบ้าง ตัวเล็กก็อาจจะปุ่มน้อย อ่า มีสามปุ่ม เพิ่งเห็นนะครับ ถ้าดูคร่าวๆ ปุ่มข้างๆเนี่ยน่าจะเป็นปุ่มเมนู แล้วตัวบน อ่า ตัวหนึ่ง record ตัวหนึ่งปิด นะ ดูจากภาพแล้ว record แล้วปิด นี้มาดูอุปกรณ์เสริมแง้มๆครับ อ่า อย่างที่บอกครับ ให้มาเยอะ อันนี้กล่อง ของปลอมของจริงยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลอง verify ให้ได้ก่อน ตัวนี้ตัวล็อกครับ ตัวนี้เอาไว้ต่อ ต่อให้มันยาวขึ้น ตัวนี้ก็ใช้กับ อ่า พวกกล้องถ่ายรูปหรือว่านั่นขา monopod นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ค่าของ GoPro ก็ตัวนึงก็สามร้อยกว่าบาทนะตัวเนี้ย อ่า ตัวล็อกกับตัว อ่า อุปกรณ์ที่เป็นก้านนะ พวกจักรยงจักรยานอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ขาต่อแบบยาวครับ ต่อให้มันยาวขึ้น ต่อจากเดิมยาวขึ้น แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ลักษณะเบี่ยงมุมคือ ต่อไปอย่างนี้ แต่ว่ามันจะพลิกไปอย่างนี้ คือมันจะ มัน มัน มันจะเบี่ยงมุม ตัวนี้เป็นแบบสั้น ติดกับหมวกกันน็อก ติดกับขา แล้วก็เสียบเข้ากับตัวล็อก ตัวล็อกก็ให้มาสองชุดนะครับ ให้มาสองชุด อย่างที่บอก อันนี้ต่อแล้วก็บิดครับแต่ตัวนี้มันต่อตรง ต่อให้มันยาวขึ้น ก็ บางทีต่อแล้วมันก็จะเอียงเก้าสิบองศาเอาตัวนี้ไปต่อทีมันก็จะพลิกกลับคืนมาเหมือนเดิม อันนี้ก็เอาไว้ต่อครับแล้วแต่จะใช้งานครับ ตัวหนีบหนีบเอวหนีบ หนีบสายรัดหนีบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เอากล้องกล้องมายัดใส่ บางคนก็เอาตัวนี้ไปแทนในตัวกล้องติดหน้ารถยนต์ครับที่ใช้ จับเวลาเราขับรถยนต์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยแต่ว่าต้องมีสาย สายอ่าสาย สายชาร์จที่เอามาต่อเข้าตัวนี้โดยตรงเลย นี้มาดูตัวกล้องนะฮะตัวกล้องเราขออนุญาตแกะ ตัวกล้องก็แหมกระทัดรัด ที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่า ต้องการ กล้องถ่ายภาพ ที่ ให้มันใช้งานสะดวกนิดนึงบางทีเราถ่ายครอบครัวครับเอาไปตั้งโชว์ ถ่ายวิดีโอก็ได้ถ่ายภาพนิ่งก็ได้แล้ว ก็จะต่อเชื่อมกับสัญญาณ Wi-Fi ที่มาจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยต่อ connect กับกล้องแล้วก็ใช้โปรแกรมของเขา ใช้ในการตั้งค่าว่า เอาความละเอียดความห่างเท่าไหร่อะไรยังไงเซตแล้วก็กดชัตเตอร์ที่โทรศัพท์มือถือครับเดี๋ยวทำให้ดู ปุ่มกลางเป็นปุ่ม Wi-Fi บนล่างบนล่างก็คือเพิ่มเสียง ลดเสียงซูมหรือว่าย่อ หรือว่าเลื่อนเมนูครับเหมือนกัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นเป็นไมโครนะเป็นเป็นขนาดเล็ก แล้วก็เป็น ยู เอส บี เป็นไมโคร ยู เอส บี เหมือนกันแล้วก็ที่เสียบเมม แล้วก็อันนี้อะไรอ่าปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มบันทึกแล้วก็ไฟแสดงสถานะ ถ้าเป็นสีฟ้ากระพริบกระพริบก็กำลังบันทึกอยู่ประมาณนั้นครับ อ่าข้างในก็ต้องมีแบตเตอรี่ ปกติตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบใช้นะ เพราะว่า มัน ใช้กับไม่ใช้ก็เหมือนกันนะเพราะว่าค่อนข้างแน่นโอเคแบตเตอรี่ไซส์เดียวกัน SJCAM แบตเตอรี่ตัวนี้มีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ของผมมาใส่กับ memory แป๊บ อันนี้แบตเตอรี่ก้อนเก่าครับอันนี้เมมจากกล้อง GoPro ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ยัดเข้าไปเลย กลับข้าง ปึ๊บโอเคนี้เอาออกเลยเราไม่ได้ใช้แล้ว ทีนี้ลองนะครับแบตเตอรี่เท่าที่อ่านดูคู่มือมันแบตเตอรี่ไซส์เดียวกันได้ ใส่ไม่ได้ละงานเข้าโอเคพอดีครับตอนนี้ผม มีแบตเตอรี่ตัวนี้สี่ก้อนก้อนละประมาณแปดสิบนาที สี่แปดสามสองบันทึกได้ประมาณสามร้อยนาทีห้าชั่วโมงครับเหลือเฟือ โอเค First เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ชึบ ติดเปล่าวะ อ่า มาแล้ว เสียงมาตรฐานนะครับ M สิบ ภาพก็คงเขาบอกว่าชิปตัวเดียวกันกับ SJCAM สี่พัน WiFi นะครับ ชิปตัวเดียวกัน นี่เดี๋ยวให้ดูเมนูนิดนึง ว่ามีเมนูอะไรบ้างโอ้มองเมื่อกี้เป็นวิดีโอตัวนี้เป็นภาพนิ่ง ต่อไปก็จะเป็นการ play ภาพ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเมนู เมนูของตัวนี้ อ่า เมนูผมว่าไม่เหมือนกัน resolution ความละเอียด นี่ไม่ไม่รู้ rotation คือกรณีบางทีเราถ่ายแล้วเราต้องการกลับกล้อง กลับหัวกลับหางครับ car mode Wi-Fi โอเค ทีนี้มาถึง Wi-Fi Wi-Fi มันน่าจะเป็นชื่อมันนะครับ ชื่อมันแล้วก็เป็น password password ที่เขาตั้งมา น่าจะเป็นค่า default มันอะไรไม่รู้ครับ ผมไม่เซตแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง Wi-Fi Wi-Fi แป๊บ รหัสมาตรฐาน หนึ่งถึงแปด โอเค Wi-Fi password อ่ะ ลองไม่ต่อนะครับ ทีนี้จะเปิดกล้องไปที่ถ่ายรูป ทีนี้เวลาเปิด Wi-Fi กดปุ่มปึ๊บนะ Wi-Fi ทีนี้เราก็ต้องถ้าเราจะ connect นะ เปิด Wi-Fi หาดูครับ หาดู Wi-Fi ตัวไหนวะ M สิบ นี่ครับ ตัวนี้โอเค M สิบ เจอแล้ว password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่ามาแอบ connect กล้องผมนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เรา connect แล้วนะครับ connect แล้ว แอปพลิเคชันของอตัวเก่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหม แต่คิดว่าถ้าใช้ไม่ได้ก็แย่มากครับ Connect to your camera อันนี้ตัวเก่าที่ผมลงไว้กับ เอส เจ อ่า SJCAM ตัวเดิมนะ อ้าวเฮ้ยไม่มืด อ่า มาแล้วครับ มาแล้ว อ่า ทีนี้ไม่ต้องมาสนใจตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งไว้เลย โชะตั้งไว้เลยครับ เดี๋ยว ตั้งไว้ นี่ โอเค ทีนี้มาดูที่มือถือครับ นี่ มาดูที่มือถือนะครับ ปึ๊บ ถ้าจะเซตโหมดมันรู้สึกจะต้องตั้งอย่างนี้ถึงเห็นเมนู ถ้าเราจะถ่ายภาพนิ่งครับ กดเลยนะอ่า โอเค เปลี่ยนเป็นภาพนิ่ง ทีนี้ถ้าเราจะถ่ายก็แค่กดเรียบร้อยครับ ถ่ายแล้วครับ ครับ ถ่ายแล้วแหมได้ยินเสียงนะฮะ ถ่ายแล้ว อ่า เปลี่ยนเป็นวิดีโอ เปลี่ยนเป็นวิดีโอ เขาก็จะบันทึกวิดีโอนะครับ มันจะบันทึกเป็นวิดีโอ กดชึบ เริ่มบันทึก ครับ เริ่มบันทึกครับ ก็จะมีการนับเวลานะครับ โอเค สมมติว่าเนี่ยครับ เราก็หมุนกล้องมันก็บันทึกไปด้วยนะครับ ตามความละเอียดที่เราตั้งเอาไว้ นี้ ไม่ต้องนั่นก็หยุดครับ เรียบร้อย ก็จะ save ไว้ที่กล้องนะฮะ save ไว้ที่กล้อง สมมติว่าการใช้งานกับท่านที่เอาไปติดหมวกครับโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ ดูได้ว่าแบตเตอรี่เหลือเยอะไหมแล้วมันถ่ายอะไรอยู่มันถ่ายแบบเราก้มเราเงย หรือจะถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เล็งแล้วก็กดจากมือถือได้ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับอันนี้มันปุ่มอะไรไม่รู้อ๋ออันนี้เนี่ย จะเป็นรูปที่อยู่ในกล้องเราสามารถโหลดเข้ามาในมือถือเราได้แต่ผมไม่โหลดครับมันเปลือง กดปุ่มก็จะดาวน์โหลดมาหรือเราสั่งลบทิ้งลบก็คงลบในในกล้องได้เลย นี่ก็จะมาดูตัว setup เมื่อกี้ที่เราเซตผ่านเมนูไปเนี่ย ผ่านเมนูอ่าผ่านเมนูของกล้องไปเนี่ยเรายังสามารถเซตผ่านมือถือได้ด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย อ่าเมื่อกี้ อ่ารหัส Wi-Fi ก็เซตที่นี่ได้ชื่อ Wi-Fi ก็เซตที่นี่ได้ White Balance มันจะเป็น auto ถ้าเราไปบินมืดมืดครึมครึมเมฆเยอะก็เซตเป็น cloudy ครับพูดถึง มันก็จะไปเซตที่กล้องให้เลย หรือว่าเอา auto ครับง่ายสุดให้มันเซตให้ format นี่คือ format memory นะครับ ทีนี้เวลามี ปาต้งปาร์ตี้หรือว่าจะถ่ายภาพครอบครัวครับเอานี้ตั้งไว้โชะเอากล้องวางไว้ เล็งมุมให้ได้ นะเล็งมุมให้ได้ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพนิ่ง ครับ ถ่าย แน่ครับเดี๋ยวท่านจะเพลินกับการถ่ายรูปครับ มันตั้ง time lapse ได้นะครับก็คือ time lapse ก็คือถ่ายทุกห้าวินาทีหรืออะไรก็ว่ากันไป ห้าวินาทีถ่ายทีหนึ่งที่เขาทำกันนะไปถ่ายภาพวิวภาพอะไรเสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอจะได้ภาพที่สวยงาม โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะลอง เคลียร์เรื่องตัวเลขข้างกล่องนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะ มั่วๆเพี้ยนๆแต่ว่ามันมีมาขนาดนี้มันไม่น่าปลอมฮะแต่ว่าเขาบอกว่าของปลอมเยอะผมก็เลยเสียวนิดนึง ครับ โอเคครับหวังว่า บางท่านที่ตัดสินใจซื้อจะกำลังเล็งๆอยู่ก็อาจจะ เขาเรียกว่า มีข้อมูลเนาะ ว่าเออกล้องตัวนี้เป็นยังไงอะไรยังไง แต่ผมว่ามันโอเคครับราคา สามพัน เอามาถ่ายแล้วก็ถ่ายได้นานแล้วก็การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก เนี่ยมีจอให้ดูด้วยข้างหลัง มีจอ แอล ซี ดี ให้ดูแต่ปกติเนี่ยถ้าเราไม่ดูมันจะหายไปเราต้องกดทีนึงเดี๋ยวมันก็โผล่มา ครับโอเคครับหวังว่าถ้า ชอบใจก็ติดตามต่อได้ครับเดี๋ยวมีตังค์ซื้ออีกรุ่นหนึ่งมา อีกรุ่นหนึ่งมันจะเหมือนกันทุกอย่างอ่าแต่ว่าเขาบอกว่ามีตัวไจโรนะเขาเขาอ้างว่าเป็นไจโรอ่าป้องกัน การแบบแบบเหมือนกับว่าการเคลื่อนไหวแบบเร็วๆอ่ะภาพมันจะชัดขึ้นแต่มันแพงกว่านี้อีกประมาณสักพันห้า โอเคครับผมแล้วเจอกัน หน้าครับเจอกันในคลิปหน้ามั้ง <laughs> หน้าอะไรไม่รู้ โอเคสวัสดีครับ ก็มีอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ใส่ในมือถือแล้วมันไม่ถูกครับ ก็เลย ลองเข้าเว็บนะครับ ไปที่เว็บไซต์ sjcamhd dot com slash save นะครับ แล้วก็ป้อนตัวเลขเข้าไป ตัวเลขที่ให้ไปที่มันให้มาเนี่ย มันจะเป็น format ไม่รู้ใครออกแบบนะ มันจะเป็น format ก็คือเขาบอกว่า ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ก็คือมีตัวเลขห้าตัว สี่ตัว ห้าตัว แล้วก็สี่ตัว แต่เวลามันให้ป้อนหน้าจอมันให้ป้อน ห้า ห้า สี่ สี่ ก็คือ เอาตัวเลขทั้งหมดอ่ะคีย์เรียงกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวมันจะกระโดดให้เอง แล้วมันจะได้ ไม่รู้จะคิดอะไรให้มันยุ่งยากขนาดนี้ โอเคครับ มันบอกว่า โค้ดถูกต้องครับ อ่า verify ว่าเป็นของแท้ครับ สบายใจครับ ก็ซื้อจาก อะไรนะครับ Happy Phone นะครับ Happy Phone happy phone dot com โอเค ขอบคุณครับ